อ้าววันนี้เราเจอกล่องของเล่นด้วยครับเพื่อนๆนี่คือกล่องของเล่นเจ้า dinosaur spinosaurus นี่มีหางหางจะใส่ถ่านตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เปิดสวิตช์ตรงนี้ ว้าวดูสิครับ มีเสียงร้องมีไฟที่ตาด้วย dinosaur ตัวอื่นมาเปิดด้วย นี่ dinosaur แบคิโอซอรัส อันนี้ก็ไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว ไดโนเสาร์ตัวเล็กจิ๋ว อันนี้ก็คือ shark โอ้ ตัวต่อไปครับ เป็นเจ้าวัว นี่เป็นรถ รถมีตา ไทแรนโนซอรัส ตัวเล็กจิ๋ว แล้วก็ buffalo โอ้โหวิ่งเร็วมาก lion สิงโต elephant ช้าง และนี่ก็ โอเคไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวโอเค bye bye